ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ อยู่ในชิคกันอีกแล้วครับชิคมาครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาอาบน้ำกันครับ นะ อ่างอาบน้ำหรูเปิดปิดได้นะ นี่นะเดี๋ยว ปิด นี่นะฮะเป็นประมาณนี้เลย นี่ห้องน้ำของเรา สวยหรูนะฮะแล้วไปดูวิธีการทำกันเลย แล้วอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมี อะไรวะ บล็อกบล็อกอะไรก็ได้ครับเอาไปทำฉากนะแต่ผมเลือกบล็อกนี้เพราะมันสวยดีนะ แล้วก็ quartz stair ครับหรือว่า บันไดที่ทำจากบล็อกควอตซ์ครับ แล้วก็ redstone ครับ แล้วก็ stone brick ครับ แล้วก็ button นะ ไม่ใช่ก้นนะปุ่มนะโอเค ไม่ไม่ใช่ขวดเลยนะ แล้วก็ block of block of quartz นะ แล้วก็ dispenser นะฮะ และก็อย่าลืมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนั่นเองนะ โอเค จะทำฉากไม่ทำฉากก็ได้นะ แต่ผมขอทำฉากแล้วกันนะ เขียนฮะ ไปทำฉากก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วเมื่อเราได้เป็นฉากวันนี้แล้วนะฮะ ให้เราทำการ ก่อ stair ขึ้นมาแบบทำเป็น แบบนี้เลย ตามผมเลยนะฮะ ก็คือให้เอาแบบเนี้ย แบบ ให้เอา stair ประมาณสามคูณกับสามคูณสี่นะฮะ โอเค มันก็จะเหลือช่องตรงกลางอยู่สองบล็อกนะฮะ และให้เราทำการ ขุดตรงนี้ลงไป ขุดลงไปเลยนะฮะ นี่มันก็จะมีช่องลอดมาใช่ไหม แล้วก็ให้เราทำการวาง redstone ข้างใต้นี้เฮ้ย ช่องนี้ไม่ต้องวางฮะ ช่องนี้ไม่ต้องวางให้เราทำการ วาง dispenser ไว้ช่องนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราทำการวาง redstone ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราทำการ ทุบบล็อกตรงมุมนี้ออก แล้วก็ใส่ปุ่มเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอา redstone ขึ้นมาแบบนี้ฮะ แล้วก็ให้เราทำการใส่น้ำเข้าไปนะใน dispenser ของเรานะฮะ แล้วก็ให้เราทำการกดดู นี่ถ้าน้ำลงมาแบบนี้ก็แสดงว่า สำเร็จนะฮะแปลว่าเสร็จแล้วก็ให้ทำการปิดไปนะ ปิดไปด้วยเราอาจจะใช้ slab นะครับเพื่อปิด พอ slab ให้เราทำการปิด redstone ให้มันเนียนนั่นเองนะฮะ อันเมื่อกี้ผมไม่ปิดนะ นี่ฮะ ถ้าใครอยากปิดก็สามารถปิดได้แบบนี้เลยนะ เหมือนอาบออนเซ็นประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่ โอเคนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ กด subscribe นะฮะ ให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ ขอตั้งห้า sub นะจ๊ะ และวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ